คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระองค์ทรงสำแดงวิธีการของพระองค์แก่ผู้รับใช้ของพระองค์พระราชกิจของพระองค์แก่ประชากรของพระองค์ พระเจ้าทรงพระกรุณาและมีพระคุณ ทรงกริ้วช้าและอุดมด้วยความรักมั่นคง ฟ้าสวรรค์สูงเหนือแผ่นดินโลกเท่าใด ความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อบรรดาคนที่เกรงกลัวพระองค์ก็ยิ่งใหญ่เท่านั้น และตะวันออกไกลจากตะวันตกเท่าใด พระองค์ก็ทรงปลดการละเมิดของข้าพงหลายไปไกลเท่านั้น บิดาสงสารบุตรของตนฉันใดพระเจ้าทรงสงสารบรรดาคนที่ยำเกรงพระองค์ฉันนั้น พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าเพราะว่าโดยการทรงนำของพระองค์ข้าพงหลายจึงสามารถทำสงครามฝ่ายวิญญาณได้และด้วยคำปรึกษาที่มาจากพระดำรัสของพระองค์ก็ทำให้ข้าพงหลายเอาชนะจิตใจตนเองได้ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงห่วงใยและทรงเลี้ยงดูประชากรของพระองค์ทุกๆวัน และโดยประสบการณ์ที่ข้าพงหลายได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวของพระองค์จึงเป็นเหตุให้ข้าพงหลายได้มีโอกาสขอบพระคุณพระองค์อยู่เสมอพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าหลายครั้งหลายคราที่ข้าพงหลายขาดสติฝ่ายวิญญาณ เหตุเพราะไม่สามารถที่บังคับจิตใจตนเองจนกระทั่งได้หันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ และยังได้ยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรม มีความโลภอยากจะได้อยากจะมีและอยากจะเป็น ซึ่งเป็นเหตุให้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัยกับการมีชีวิตใหม่ของข้าพงหลาย ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายจึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำ ทั้งบาปที่ทำด้วยความตั้งใจและไม่ตั้งใจ รวมทั้งบาปทั้งหลายที่บ่มเก็บไว้ในใจมาช้านาน ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอพระองค์ทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลายให้หมดสิ้นไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแพทย์ของข้าพงหลาย ขอพระองค์ทรงโปรดเยียวยารักษาประชากรของพระองค์ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เบียดเบียนอยู่ ทั้งในส่วนของร่างกายภายนอกและอวัยวะทั้งหมดในร่างกายของข้าพงหลายโอ้ข้าแต่พระเจ้าขอไฟจากพระเจ้าเผาทำลายวิญญาณแห่งความเจ็บป่วยที่แฝงอยู่ในร่างกายของข้าพงหลาย และขอฤทธิฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ไหลเวียนไปในทุกๆส่วนของร่างกาย และขอพระองค์ทรงเมตตาช่วยเปลี่ยนเลือดเสียให้กลายเป็นเลือดดีพร้อมทั้งแก้ไขภูมิคุ้มกันที่บกพร่องให้กลับสู่สภาพดีอย่างอัศจรรย์ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงนำและทรงอวยพรให้กิจการงานของข้าพงหลายมีความจำเริญและสำเร็จผลเป็นอย่างดีในทุกๆวันที่เรียกว่าวันนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน